เรามาตามดูสินเจริญขึ้นเทรลเลอร์กันบ้างครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม มาดูสินเจริญขึ้นเทรลเลอร์กันบ้างครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่องนะครับ ยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับผม เนี่ย ดูสินเจริญขึ้นเทรลเลอร์กันบ้างครับรถมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม รถมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนูยืนอยู่นี่ลูกยืนอยู่นี่ให้ย่างตามพอ ไปแล้วครับ สินเจริญยนต์ครับขึ้นเทรลเลอร์ครับ การ มีโอกาสได้มาถ่ายครั้งแรกครับผม มีโอกาสได้มาถ่ายครั้งแรกครับ มาพี่ลูกมาพี่ลูก มานี่ลูกมา สินเจริญยนต์ครับ รถได้จักปีแล้วครับนี่ ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ ยางเข้าไปในล้อแท็กครับ ต้องเดินหน้าออกมาใหม่ครับ นี่ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ สินเจริญยนต์ครับ ประกบคู่ครั้งแรกครับ นี่มีโอกาสได้มาถ่ายครั้งแรกครับผม สุดจัดมากครับ รถดีครับดีทุกค่ายครับผม เทรลเลอร์ที่ใช้บรรทุกลากก็ฮีโน่ครับ สุดจัดมากครับ
เอ้ยไหน ไม่หนวดกินแล้ว
โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ